สวัสดีครับเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ แบบที่เราใช้เทขอบเนี่ยผมนำเรียนอย่างนี้นะฮะเราใช้ไม้เนี่ยฮะ ไม้เศษไม้ที่เราเหลือใช้เนี่ยครับ มากั้นทำแบบ นะฮะให้ได้ระยะ ขอบนะฮะ อันนี้เหลือเราเทอีกด้านหนึ่งก็จะเสร็จแล้ว นะฮะ แล้วก็ เมื่อระยะมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะได้เป็นขอบที่ถาวร แต่ก่อนที่เราจะเทปูนเนี่ยนะเราต้องตีไม้แบบเนี่ยอย่างที่ผมเตีเนี่ย34 นิ้วภายในนะฮะ มันจะเป็นขอบ ใช้ไม้เข้าตีนะฮะ นี่ผมรื้อออกมา แล้วก็นำเรียนให้เพื่อนได้ทราบว่าเนี่ยมันจะตี พอเราแบบเราออกปั๊บมันก็จะเป็นแบบตัวนี้แบบที่เราเทปูนเนี่ยฮะ คือแบบตัวนี้เราต้องกดเสมอกับพื้นเลย เมื่อเทปูนเสร็จแล้วก็ เอาแบบออกมานะฮะมันจะเป็น34 34ระยะมาตรฐานเขา34 35นี้ได้นะระยะมาตรฐาน ฝาก็ เมื่อเราออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนะแบบตัวนี้สำคัญ เพราะว่าเราเทด้วยปูนปอร์ตแลนด์แข็งมันจะเป็นแบบที่ถาวร เมื่อเราแกะออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ เวลาเราปูพื้นแล้วเนี่ยฝาเนี่ยมันจะเดินพื้นเสมอเลย นะฮะแล้วทีนี้ก็มาถึง เมื่อพื้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ถาวรเราเดินได้สะดวกนะฮะ เหล็กเนี่ยเราก็จะใช้ขวาง5 เส้น ใช้ตามรูปเนี่ยฮะ นะตามรูปเนี่ย5 เส้น5 เส้นทางนี้ก็ขวาง5 เส้น ริมก็อย่าให้ชิดมากให้ห่างออกมาประมาณเซนหนึ่ง นะแล้วก็ผูกแบบ นะฮะ การทำท่อนี่ถ้าเกิดเราทำละเอียดแล้วเราซื้อฝาทั่วไปมาใช้ไม่ได้หรอกครับ เพราะฝาที่เข้ามาเป็นชุดเนี่ยมันบางมาก หล่อประมาณแค่นิ้วสองเองนะฮะ นั้นเวลาเรายกของหนักหรืออะไรเนี่ยบาดเจ็บกันเยอะนะฮะ ตกไป ไม่ทันระวังตัวเนี่ย ขาแข้งก็อันตราย นะฟกช้ำเดินไม่ได้นะฮะ แล้วแบบเนี่ยเราใช้ไม้อัดนะฮะที่ผมนำเรียนอย่างเงี้ยไม้อัดบางนะฮะที่เหลือใช้จากงานเนี่ย เอามาตัด ไม้อัดตัวนี้ครับ เป็นตัวกั้นแบบ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่มันทำได้ง่ายครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะ ครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ